สวัสดีครับผม Bike Nice shop คันนี้ต้องว่าแม่งโคตรใหม่เลยนะครับผมโคตรใหม่รถบ้านมือเดียว ที่สำคัญนะคันนี้นะพิเศษหน่อยรถปีเดียวนะครับคันนี้รถจดปี 22 นะรถปีเดียว มือหนึ่งไม่ถูกนะมือหนึ่งนี่200,000 กว่าบาท 220,000 ต้องมีนะครับผม จัดไปคันนี้นะครับรถมาประมาณ 100,000 บาทนะประหยัดไป 100,000 บาทรถใช้ปีเดียว ปีเดียวเริ่มต้นออกรถ0 บาทผ่อน 3,000 กว่าบาทได้ 500 ซีซีแล้วนะครับได้ 500 ซีซีแล้วครับผมโอเค Bike Nice shop พาไปดูรอบคันว่ามันสวยขนาดไหนเดิมทั้งคันเน้นเดิมทั้งคันนะครับผมโอเคเราไปดูรอบคันกันเลยนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับคันนี้จะเป็น Honda CB 500F เข้ามาอีกแล้วนะครับคันนี้พิเศษหน่อยจดปี 2021 จดปี 2021 นะครับผมคันนี้นะฮะออกรถ0 บาทนะครับออกรถ0 บาทนะครับผ่อน 3,000 กว่าบาท 4 ปีจบเลยนะครับประหยัดกว่ามือหนึ่งเยอะมากนะมือหนึ่งนี่ต้องบอกว่า 200,000 กว่าบาทนะ 220,000 ผ่อนเสร็จน่าจะประมาณ 250,000 260,000 คันนี้ผ่อนสบายๆนะครับผมเดิมทั้งคันนะมีของแต่งอย่างเดียวนี่ การ์ดหม้อน้ำอย่างอื่นเดิมจากโรงงานอ๋อมีชิวอีกอันนึงชิวอีกอันนึงนะครับมีชิวอีกอันนึงนะครับของ T Racing นะโอเค สวยๆนะโคตรสวยเลยรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะครับผมยางเดิมจากโรงงานจานเบรกสวยๆนะครับผมคอท่อเป็นไงเงาวิบวับวิบวับชุดสีสวยๆอาจจะมีร่องรอยนี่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 โอ้โหคือรอยแบบรอยโคตรน้อยนะครับสวยมากนะรถปีเดียวถังน้ำมันสวยๆนะครับผมมีกันรอยนะของ H2C ใส่มาด้วย H2C ถังน้ำมัน H2C นะครับผมสติ๊กเกอร์ถังน้ำมัน H2C นะครับเครื่องเป็นไงเครื่องแจ่มแมวสุดๆนะครับเครื่องนี่สวยมากนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานนะท่อเดิมสวยๆจากโรงงานเบาะ สวยมากเดิมๆนะครับผมชุดสีข้างหลังสวยท้ายเดิมจากโรงงานนะผมจานเบรกเป็นไงข้างหลัง นี่ไม่ต้องพูดเยอะใส่กิ้งผ้าเบรกยังเหลือ ใช้งานยาวๆนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม Bike Nice shop จัดให้นะโอเคนะครับผมนี่นะโซ่สเตอร์สวยๆนะครับผมโซ่สเตอร์สวยๆใช้ได้อีกยาวเลยนะครับผมเครื่องฝั่งนี้เป็นไงนี่เนียนกิฟ นะครับผมเนียนกิฟกิฟเลยชุดสีอะไรก็สวยสวยหมดเลยนะโอ้สวยจริงนะถ้าไม่มีตำหนิไม่มีที่ติเลยคันนี้นะครับผม นี่เป็นไงฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับแม็กสวยๆสวยจัดนะครับผม คันนี้ออกรถ0 บาทนะครับขับออกรถ0 บาทกันไปเลยทีเดียวนะครับผมโอเค เรามาดูนะคันนี้มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกอีกดอกหนึ่งอยู่ในซองของ book service นะครับอีก ดอกหนึ่งอยู่ในซองของ book service คันนี้มี book service คู่มือกุญแจ2ดอกครบเอาอย่างงี้รถปีเดียวนะครับแต่ว่าวิ่งเยอะหน่อยนะแต่ รถปีเดียวนะนี่คือคนใช้รถจริงๆนะครับผมนี่รถปีเดียววิ่ง 24,000แต่ผมมี book service อะไรให้ครบเลยนะครับผมมี book service อะไรให้ครบเลยวิ่ง 24,000 สภาพโคตรสวยนะผม เป็นไง พระเจ้า สวยกิ้ง นะผม สวยกิ๊บกิ๊บเลยนะ สวยกิ๊บกิ๊บเลย นี่เป็นไง โหเครื่องโคตรดีนะ เครื่องแม่งดีมาก นะผมเครื่องแม่งโคตรดีเลย เครื่องดีมากเลยนะครับ เครื่องดีมากเลย เป็นไง คันนี้นะฮะจะเป็น Honda CB 500F จดปี 2021 เลยนะครับ รถแค่ปีเดียวนะ รถแค่ปีเดียวเท่านั้นและสภาพแบบนี้ต้องรีบนะครับผมต้องรีบเริ่มต้นออกรถ0 บาท เริ่มต้นออกรถ0 บาทกันทีเดียวนะครับผมสวยๆเลย สวยๆเลยนะครับเริ่มต้นออกรถ0 บาทเลยทีเดียวนะครับผมมือหนึ่งไม่ถูกนะ200,000กว่าบาทนะครับผมคันนี้ใครสนใจนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์ดีได้เลยนะ สวยมาก ใครหา 500 cc นะ ในราคาที่แบบจิ๊บจิ๊บ <laughs> ราคาผ่อน โอ้โห ผ่อนกับ PCX เลยนะครับผมผ่อนกับ PCX เลยแต่ละ 500 cc ไว้ออกทริปหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ 500 cc เนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันก็โอเคนะครับ ออกทริปไกลๆก็โอเคนะครับ ใครยังไม่มีรถออกทริปหน้าหนาวแนะนำคันนี้เลย 500 cc ผ่อน 3,000 กว่าบาทนะครับผม ออกรถคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผม ผ่อนสบายๆแค่ 4 ปีนะ ผ่อนสบายๆแค่ 4 ปี โอเคนะครับผมรอบคันประมาณนี้นะ ใครสนใจคันนี้ใครหารุ่นนี้อยู่ลองมาดูนะครับผมลองมาดูได้เลยนะครับผมว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจแต่ผมอยากจะบอกว่า ดูคลิปนี้จบ ใครหารุ่นนี้อยู่จองมาได้เลยนะ จองมาได้เลยนะครับผมจองมาได้เลย กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเซ็นถึงหน้าบ้านฟรีนะครับฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับผมพรบภาษีต่อให้ปี 66 น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนส่งรถนะครับผมเช็คระบบไฟระบบเครื่องให้เรียบร้อยนะฮะก่อนส่งรถ Bike Nice shop จัดไปอย่างนี้ทุกคันเลยนะครับผมโอเคนะฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ